สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมารีวิวกับเหตุผลที่ตัว iQOO Z9 ทำไมถึงน่าใช้งาน และทำไมพีจึงซื้อมาใช้งานกับมือถือตัวนี้นะผม พีซื้อมากับราคา 7,800 บาท เป็นรุ่นแรม 12 จิก บวกเพิ่ม 12 จิกผมตัวนี้กับความจุของตัวเครื่องคือ 256 จิก พีซื้อมาจริงกับราคาเรท 7,800 บาทนะครับ บางครั้งราคาอาจจะขึ้นไป 8,000 นิดๆแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวนี้มีความคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ เพราะว่าสเปคให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยอีกครั้งครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย เพราะว่าหลายคนว่าเป็นเครื่องนอก คือพีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ตามนี้พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ประกันศูนย์ไทย ประกันของ Vivo ปลอดภัยแน่นอนในการสั่งซื้อ เพราะว่า iQOO กับ Vivo เป็นบริษัทเดียวกันครับ ROM บอกเลยว่าใช้งานมีความเสถียรมาก กล้องก็ใช้ UI ของ Vivo ในการปรับ skin tone ถือว่าดีมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือดีกรีมาจาก Vivo ครับ เพราะงั้นเกรดในการใช้งานถือว่าสุดจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริงนะครับ พีชอบอีกครับผมอีกตัวหนึ่งคือเจ้าตัว iQOO Z9X ครับ ซึ่ง iQOO Z9X บอกเลยว่าคุณสมบัติคือมันดีมากครับ ราคาเรทตอนนี้ 5,000 นะครับ บอกเลยว่า 5,000 คือสุดมากครับ 5,000 ของตัว iQOO Z9X 5G สับพีนะ เรท 5,000 ตอนนี้ถือว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับผมสับตระกูลของ iQOO หรือว่า Vivo หรือว่ามือถือที่มันมีความน่าใช้หรือว่าแท็บเล็ตใต้คลิปให้วันนี้พี่ผมจะไม่เหตุผลว่าทำไมพี่จึงซื้อเจ้าตัว iQOO Z9 5G กับตัวนี้มาใช้งานผมอย่างแรกคือ Body ครับ พี่รู้สึกว่า Body มันมีการดีไซน์ที่มีความพรีเมียมในการออกแบบครับ ดีไซน์อย่างสวยครับ นี่ครับ ให้ดูบริเวณด้านข้างครับ ดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบมากเลยครับ นี่ครับ พี่รู้สึกว้าวมากเลยอะดีไซน์อย่างสวยอะครับผม เขียนว่า iQOO ครับผม ตัวนี้นะผม นี่ เป็นสีที่พี่ใช้งานคือสีแบบสี green นะครับ มันจะมีสีไทเทเนียมแล้วก็เป็นสี black ครับผม ส่วนตัวพี่ชอบสีนี้ เวลาใส่เคสมันสวยจริงครับ เคสที่แถมมากล่องก็คือเป็นเคสใสครับ เวลาใส่ก็ไม่บดบังของตัวเครื่องครับ นี่สวยๆ นี่ครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบมากครับ ตรงตัวเครื่องตัวนี้ผม ซึ่งเอาตรงนะดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยพี่ก็มองว่ามันสวยจริงครับ ความหนักหรือว่าน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 194 กรัม ความบาง 7.98 มิลลิเมตร ถือว่าจัดการความบางได้อย่างดีมากครับ แล้วก็หน้าจอครับ เป็นสิ่งที่พี เลือกไม่ผิดหวังเลยครับผมหน้าจอให้มา AMOLED ครับผมตัวนี้ 4,500 นินครับรองรับค่าสีทุกอย่างผมสีสันหน้าจอถือว่ามีความสดใสของหน้าจอมากครับหน้าจอในการทัชคือ 144 เฮิรตซ์ครับทัชโคตรดีเลยครับผมตัวนี้นี่ ทัชดีมากครับในการกดในการทัชสับพีนะรู้สึกว่ามันมีการทัชที่เพียงพอมากครับเราผมสามารถปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอเนี่ยผมปรับได้ผมให้มันสูงนะครับปรับเป็น 60 แล้วก็ 144 เฮิรตซ์ได้หน้าจอสู้แสง 4,500 นินคิดดูว่าหน้าจอสู้แสงคือดีมากครับบอกเลยว่า work มากหน้าจอ AMOLED เกรด 48 ครับเกรดคุณภาพระดับแบบ High End ของมือถือมาใช้ในตัวนี้ถือว่าสุดจริงครับนี่ครับกล้องหน้าให้มา 16 ล้านพิกเซลครับผมกล้องหลังใช้เลนส์ของ Sony ครับผม IMX ด้วยถือว่าเลนส์ของ Sony สับพีนะรู้สึกว่ามีการจับโฟกัสของรูปภาพถือว่าสุดจริงครับผมเป็นรุ่น IMX 882 นะผมตัวนี้นะถือว่าเป็นมือที่กล้องคุณภาพคือเจ๋งจริงครับนะครับกล้องคุณภาพคือคิดดูว่ากล้องหน้าครับดีขนาดไหนคิดดู กล้องหน้าดีมาก นี่ ดีจริงครับ ซึ่งเอาตรงนะกล้องหน้าในการจับโฟกัสอะซึ่งพีไปถ่ายรูปมาครับให้ดูเลยว่ากล้องหน้าคือมันเจ๋งจริงครับถ่ายธรรมชาติถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังครับ bokeh คือการจับโฟกัสของตัวนี้พีให้ 10 เต็ม 10 เลยเป็น gaming phone ที่ถ่ายรูปสวยมากครับ คือสวยจริงๆครับแบบไม่อวยเลยว่าพีสัมผัสแรกพีก็ว้าวครับว่ามันสวยจริงครับผมในการปรับตรงนี้ผมสามารถปรับตัววัตถุต่างๆผมในการแบบทำ skin tone หรือว่าทำ bokeh ต่างๆซึ่งจะมี AI ในการปรับครับซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีมากครับ ชอบจริงๆครับแล้วก็หน้าจอผมจะมีความคมชัดอยู่ 1.5K ซึ่งเอาตรงนะความคมชัดประมาณนี้ถือว่าสุดจริงครับ นี่ครับพี่ผมจะให้ดูว่า CPU ตัวนี้มันเป็นไงบ้างครับผมซึ่งบอกเลยว่าความแรงความเร็วของ CPU นี้กับเหตุผลที่พีซื้อมาอีกคือ CPU ครับให้มาคือจัดเต็มมากเป็น CPU Snapdragon 7 Gen 3 ครับ Octa Core เป็น Android 4 ความเร็วถือว่าสุดจริงครับตัวนี้เห็นว่าพีเพิ่มแรม 12 จิกบวกเพิ่ม 12 จิกผมตัวนี้ซึ่งในการปรับตัวแรมถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอจริงครับสามารถโคลนแอปสามารถแบ่งหน้าจอแล้วก็มี Ultra Game Mode ผมให้เราด้วยถือว่าในการปรับฟังก์ชันพวกนี้ถือว่าเพียงพอครับและมีผมว่ามีระบบสั่น 4 มิติสำหรับเกมด้วยถือว่าสุดยอดมากครับคือเป็นมือถือที่ iQOO นะทำเล่นเกมโดยเฉพาะถือว่าในการจัดการความร้อนถือว่าก็สุดจริงเพราะว่าตัวนี้มี VC ขนาดใหญ่คือ 6,043 ตารางมิลลิเมตรในการจัดการความร้อนครับผมเอา V60 เฟรมบอกเลยว่าพี่เล่นมาถือว่านิ่งมากครับ ROV อ่ะนิ่งจริงนิ่งแบบว้าวมากว่าทำไมเกม ROV อ่ะตัวนี้ถึงมันมีการจัดการที่นิ่งมากครับ เล่นเกมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้ใช้งานคือดีจริงครับ ซึ่งเอาตรงนะพีมอบให้เลยว่าเล่นเกมในจัดการความร้อนคือดีจริงครับ เพราะว่าตัวนี้มีตัว AI ในการจัดการความร้อน แล้วก็มีตัวคะแนน AnTuTu ครับผมตัวนี้คะแนนคือเยอะมาก 800,000 คะแนนครับ คือฟังก์ชันบอกเลยว่าเล่นเกมสับพีถือว่าหายห่วงผมตัวนี้นี่ครับผมมีการใช้งานพวก Multi Window ในการแบ่งหน้าจอของผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ UI คือมันใช้งานได้ง่ายจริงครับ happy มากครับ พี่ผมจะให้ดูว่าเรื่องเสียงมันเป็นไงบ้างผมตัวนี้ลำโพง 2 ตัวครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นไงนะครับ เสียงโคตรดีอ่ะ เสียงดีมาก
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
เสียงเบสเสียงกลางครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากครับ คือเป็นเสียงที่มีคุณภาพมากๆเลยครับผมตัวนี้ iQOO Z9 อีกตัวคือ iQOO Z9X ผมที่เสียงมันดีเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวนี้มาถือว่าเพียงพอมากครับ กล้องดีแล้วก็แบตเตอรี่ผมให้มา 6,000 แอมป์กับ fast charge 80 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องหัวชาร์จสายชาร์จแถมมาบอกว่าตัวนี้สำหรับพีนะ เป็นมือที่น่าใช้งานมากครับ คือเป็นอะไรที่พีรู้สึกว่าพีชอบจริงๆครับ คือไม่อวยครับ iQOO Z9 ถ้ามีของหรือว่าของมันยังมีนะผมบอกเลยว่ารีบไปกดในการสั่งซื้อก่อนที่มันจะขึ้นแบบว่า Pre-order จริงๆ Pre-order ไม่นานนะ พีซื้อมาขึ้น Pre-order ผมแต่รอไม่ถึง 7 วันก็ได้รับของครับ ถือว่าในการจัดระบบงานของ Vivo กับ iQOO เนี่ย ถือว่าจัดการในการจัดส่งถือว่าเร็วจริงครับ คือพีก็ซื้อออนไลน์ครับ เพราะว่ามันราคาดีครับ บางทีเนาะเรากดมาราคาอาจจะแพง แต่บอกเลยว่าณวันนี้พีลงคลิปเนี่ยราคาโปรโมชั่นคือมันสุดคุ้มจริงครับ สับตระกูลของมือถือ iQOO หรือว่า Vivo พี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ บอกเลยว่าใช้งานโคตรดี ไม่อวยครับ ตรงๆเลยว่าดีมาก iQOO Z9 หลายคนเคยใช้ก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่า touch มันดีไหม ส่วนตัวคือ touch ดีมาก แล้วก็แบตคืออึดจริงครับ ใช้งานทุกอย่างเกม ครบกล้องดีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ